อันนี้เรื่องนี้เกิดจากประมาณตอนปหนึ่งนะฮะ คือผมมาตอนเข้าปหนึ่งแรกๆเลยนะ ผมก็ทักทายเพื่อนเอ้ยสวัสดีเพื่อนนะชื่ออะไรนะมันก็ด่าแม่ผมไอ้นั่นไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้เอาผมแบบขึ้นแบบ เอาอ่ะจะเอาอ่ะแบบคือจะเอาให้ได้แล้วแบบเกือบต่อยแล้วครูมาห้ามมาดีอ่ะครูมาจับมือผมอ่ะแล้วแบบแล้วแบบตอนนั้นก็ไปทำการบ้านกันไปทำแบบการเขียนเรียนกันเรียนแบบเรียนที่บ้านเบื่อเออนั่นแหละเรียนนั่นแหละเออ มีเรียนก็โง่ตายทั้งเออนั่นแหละ ก็ผมได้เรียนนะผมก็ได้นั่งโต๊ะข้างๆมีผู้หญิงประมาณรุมล้อมผมเต็มเลยนะผมก็ไม่ได้คิดอะไรผมก็แอบเขินๆยิ้มๆแบบทำตาเฮ้ยเช็ดแน่อะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้คิดอะไรคนอย่างนั้นนะเมื่อก่อนผมก็ไม่รู้เรื่องว่าคำว่า เอส อี เอ็กซ์ มันแปลว่าอะไรนะก็ไม่รู้เรื่องนะ ก็นั่นแหละนะฮะท่านผู้ชมก็ มีครั้งหนึ่งนะฮะวันหนึ่งนี่แหละที่ผม เค อี วาย แตกในโรงเรียนนะครับท่านผู้ชม ซึ่งตอนนั้นก็คือเป็นวันที่โคตรทุเรศมากๆเลยนะที่ผมกินส้มตำไปตอนเช้าเลยนะคือผมล่ำหมดเลยส้มตำอ่ะผมไม่รู้ว่ามันผิดไหมผมก็ไม่ได้สนอะไรนะก็ผิดมากเลยนะหลังจากกินแล้วนะผมกินมะม่วงต่อนะที่โรงเรียนซื้อประมาณสองถุงนะฮะผมก็ได้กินกับน้ำพริกงอมงอมงอม อู้อู้อู้นะกินแบบอร่อยมากๆอู้อู้อู้แบบ โอ้โหแบบไม่เคยกินมะม่วงอะอร่อยมากโอ้บาดบาดยับแบบกินแบบหน้ากระทงงอมงอมงอม กูก็แบบมายึดนะฮะก็มาดึงมะม่วงจากมือผมไปนะฮะ นั่นแหละนะฮะก็หลังจากเข้าเรียนนะฮะ นี่คือไม่รู้นะว่าท้องผมเป็นไรนะตอนเที่ยงนะฮะตอนเที่ยงผมไม่ได้กินเลยเลยนะผมก็ไม่แบบมันอิ่มตั้งแต่เช้าแล้วกินแบบขนาดนั้นลำไปอ่ะเอออร่อยเนาะเอออืม รักมะม่วงข้างบ้านเออ คือนะท่านผู้ชมก็นั่นแหละ ตอนบ่ายๆอ่ะบ่ายโมงอ่ะอันนี้ผมจำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรที่ทุเรศมากๆเลยครูให้ผมออกมาอ่านหนังสือเนี่ยเพราะผมเป็นเด็กปหนึ่งคนเดียวนะที่อ่านหนังสือได้คล่องมากๆเลยนะ คล่องมากอ่ะคล่องกว่าทุกคนเลยอ่ะ คนอื่นยังอ่านหนังสือไม่ได้นะใช่ไหมแต่ผมอ่านได้เลยแบบอ่านปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จแล้วอ่ะก็ไก่เขาเขา ท่องคาถาแบบ แบบแบบซาตานขึ้นมาโดรีเมแบบมาเอาหัวใจให้มึงอะไรเงี้ยท่านผู้ชมอ่ะก็แบบ การเล่าเรื่องของผมจะเหมือนแรปหน่อยนะไม่ต้องสนใจก็นะฮะท่านผู้ชม นั่นอ่ะ หลังจากนั้นอ่ะนี่คือทีเด็ดเลย นั่นคือ ขี้แตกแถวนั้นนะคือครูอ่ะเห็นผมแบบเห็นผมแบบอยู่ดีก็แบบ แบบสมุดมันอยู่ดีก็หลุดมือผมอ่ะ ป๊อกไปครูนะแบบว่าเฮ้ยไอ้ยี่นี่นิสัยไม่ดีไม่ดีหันหลังมือตีผมตีมือผมแบบตีแบบ นะตีแบบตีมือ
ควย
โคตรแสบชิบหายเลยโอเคนะครูผมก็ตีมือผมนะเออแล้วไงเออ แบบผมนั้นผมก็เยี่ยวแตกตรงหน้าชั้นเลยนะแบบเยี่ยวเยี่ยวแบบเล่นออกมาตรงขาแบบเต็มพื้นเลยอะแล้วผมก็ขี้แตกก็โป้งผมไม่รู้ผมแบบเป็นได้ไงอะแบบคือมันน่าอายมากเลยตอนนั้นอะ คือเป็นประสบการณ์ที่แบบจำเลยทั้งวันชัยทั้งวันนี้นะแบบ เมื่อก่อนผมก็ไม่ได้โดนล้อว่าขี้แตกก็คนอื่นขี้แตกเยอะกว่าผมนะผมไม่ได้ขี้แตกนะครับอันนี้คือครั้งแรกที่ผมขี้แตกในโรงเรียนนะครั้งอื่นไม่เคยมีนะถ้าใครแบบโอเคครับต่อไป